สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับ gadget ใหม่ของ Sony ครับ นี่คือ Sony Link Speaker ลำโพงที่เรียกว่าพกพาไปได้ทุกที่นะครับ และที่สำคัญครับ ราคาของมันอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะมีดีอย่างไรกับตัวนี้และทำงานคู่กับหูฟังได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Sony LinkBuds Speaker นะครับ ซึ่งก็คือลำโพงอัจฉริยะนั่นเองครับ สามารถทำงานได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่า Sony นั้นก็ติดซีลมาค่อนข้างที่จะแน่นนะครับทำให้เราจะต้องมีการกรีดนะครับ โดยปกติเวลาที่คุณซื้อก็จะมีพนักงานจัดการให้นะครับ แต่สำหรับการรีวิวของเรานั้นก็แน่นอนครับตามสไตล์เราเราก็จะต้องมีการกรีดเองนะครับ นี่แกะมาเสร็จปุ๊บนะครับ กล่องก็จะ split ตัวเองออกไปทางด้านข้างแบบนี้นั่นเองครับ และนี่ครับก็คือตัว ของลำโพงนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย มีโลโก้ LinkBuds อย่างชัดเจนนะครับ แบบตอนนี้เรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ข้างในก็จะมีนี่ครับลำโพงอยู่ข้างในนะครับ มีเป็นคู่ตัวของคู่มือนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นกับ Application นะครับ ชื่อว่า Sony Sound Connect เช่นเคยนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับจะมีสิ่งนี้มาให้ เมื่อเราเปิดข้างในนะครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับเป็นแท่นชาร์จนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C to Type A นะครับสำหรับชาร์จไฟ แล้วก็ข้างล่างสุดจะเป็นคู่มือมาให้นั่นเองครับ
สำหรับหน้าตาของ LinkBuds Speaker นะครับ ก็จะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากมายเลยนะครับ ก็สามารถอุ้มได้ด้วย สอง มือแบบนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้ที่คุณเห็นนะครับ คือปุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เป็น Quick Menu นะครับสำหรับในการที่เราจะ sync กับ Application นะครับ สมมุติว่าเราตั้งไว้ปุ๊บ เราสามารถกดเนี่ยก็ทำได้เลย เช่นการเรียก Assistant เพิ่มลดเสียง แล้วก็เป็นปุ่มสารพัดประโยชน์ครับ รับสายวางสาย Play Pause นะครับ สามารถที่จะทำได้หมดเลยในปุ่มนี้นะครับ ส่วนที่เหลือรอบๆเนี่ยก็จะเป็น ลำโพงนะครับ ด้านหลังตัวนี้มีห่วงนะครับ ปุ่ม power อยู่ด้านนี้ แล้วก็มีช่องชาร์จนะครับ เท่ากับตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ มีการกันน้ำได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่เป็นห่วงในการลุยน้ำครับ ด้านล่างนะครับที่คุณเห็นนี้ก็จะมีปุ่ม pairing นะครับ และปุ่มเช็ค Battery นะครับ และมีตรงกลางตรงนี้คำถามก็คือไว้ทำอะไร นี่ไว้ทำนี้นะครับ นี่คือแท่นชาร์จของมันครับ ซึ่งจะทำให้เราไม่ต้องแกะ ยู เอส บี Type C ออกมานะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เสียในเรื่องของมาตรฐานกันน้ำได้ ตรงนี้ก็ชาร์จไฟด้วย Type C นะครับ เราสามารถที่จะ วางแม่เหล็กนะครับ วางให้ถูกปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะชาร์จได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองวางดูนะครับว่าวางอย่างไรนะฮะ สำหรับ Application ในการควบคุมของลำโพงตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวใหม่นะครับ Application มีชื่อว่า Sony Sound Connect นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คือเราเปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการต่อทันที ไฟนะครับจากสีม่วงเมื่อกี้จะกลายเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าสิ่งต่างๆที่จะทำได้นะครับ ก็คือ หนึ่ง สามารถปรับ Equalizer นะครับ แล้วก็ปรับในเรื่องของการ ทำให้เสียงนั้นดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเสียงดีขึ้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความถี่นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำอะไรได้อีกนะครับ ก็ดูในเรื่องของการเชื่อมต่อ สามารถเชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์ มีการเปิด Bluetooth Standby ไว้ไหม ถ้า Bluetooth Standby ก็คือมันจะสามารถที่จะ เปิดเอาไว้ตลอดเวลานะครับ ก็เก็บกินไฟ แล้วก็มี Music Player นะครับ ในส่วนตรงนี้ถ้ากด More นะครับ ก็จะเป็น Sound อย่างที่บอกไปครับ ปรับ Equalizer หาตัวของ Equalizer ตามที่เราต้องการได้ ตัว System นี้นะครับ ก็คือ Battery Care มันจะมีการ limit ชาร์จนะครับ ข้อแรก สมมุติเรากดปุ๊บเนี่ย ตัวลำโพงจะชาร์จได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็จะมีการทำระบบ Auto Off นะครับ ถ้าเราไม่มีการเชื่อมต่อจะดับภายในเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ Bluetooth Standby นะครับ คือกดปุ๊บเนี่ย เวลาที่เครื่องดับไปนะครับอย่างเช่นเรากดนี้ปิดนะครับ ปึ๊บ เนี่ย Bluetooth Standby จะเป็นไฟสีม่วงแบบนี้นั่นเองครับ แล้วพอเรากดให้มันกลับมาต่อปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมือถือนะครับ เราสามารถกด Connect ตรงนี้ได้ หรือว่าสักพักหนึ่งเครื่องจะต่อเองนะครับ โดยอัตโนมัติ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ เรามาดูกันต่อก็คือในส่วนของมี การแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ไว้ไกด์เกี่ยวกับการใช้งาน Service Link นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด Application นะครับ เมื่อมีการ อัปเดตก็จะมีการดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Spotify Tab อันนี้ก็คือสามารถที่จะสั่งใช้งานได้ง่ายนะครับ ผ่าน Spotify อันนี้แนะนำนะครับสำหรับคนที่ติดเพลงจริง ที่เหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของ scene นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่สภาพแวดล้อมแบบไหนอะไรเงี้ย คือไอตัว ของ LinkBuds Sound ตัวนี้จะมีไมโครโฟนที่สามารถจับเสียงได้รอบนะครับ แล้วก็มีโอ้เป็น playlist เวลา นอนได้ด้วยนะฮะ แล้วก็อยากตื่นเนี่ยก็จะสามารถ set playlist ได้นะครับนี่ แล้วก็มี Discover ครับ แล้วก็สามารถที่ดู Activate อะไรต่างๆได้หมด อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของความช่วยเหลือ แล้วก็ Backup Restore Setting ต่างๆ นั้นเราสามารถที่จะทำได้ผ่านระบบ Cloud เลยทีเดียวครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่าครับ สำหรับในเรื่องของเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดจากตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะบอกว่าอันนี้เราเป็นซาวเพลงฟรีนะครับ เพราะว่าเราจะเอาแซนซาวจาก YouTube เนี่ย จากที่เราลองนะครับออกมาตอนนี้เสียงที่ได้นะครับก็คือ มันจะมีความเบสนะครับ แล้วก็แหลมอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เสียงจะกลางๆหน่อยครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ หยุดเพลงชั่วคราวนะครับตรงนี้ได้นะฮะเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับ ปุ่มนี้
The Quick Access is not set.
อันนี้ อันนี้คือ Quick Access นะครับอ่ะ
Please open the Sound Connect and check the Quick Access settings. The Quick Access is not set.
พอ Quick Access ทำงานนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพลงก็จะหยุดไปเลยนะฮะ
Please open the Sound and Access settings.
นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ Sound ครับ
ในส่วนของ Auto Switch นะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่จะต้องทำการคู่กับ Application ชื่อว่า Sony Sound Connect นะครับ แล้วก็จะต้องมี สอง อุปกรณ์นี้ก็คือหูฟัง แล้วก็ตัวของลำโพงครับ จุดเด่นของฟีเจอร์นี้นะครับ นั่นก็คือเวลาที่คุณจะมีโทรศัพท์เนี่ยดังเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะ รับสายนะครับ ผ่านหูฟังได้เลย แล้วถ้าสมมุติว่าวางสายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถสวิตช์นะครับมาที่ลำโพงโดยอัตโนมัติได้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ว่าฟังก์ชันนี้คุณจะต้องเปิดในตัวของ Application นะครับ แต่ว่าถ้ามีคุณมีอุปกรณ์มากกว่าหนึ่งอัน เช่นคุณต่อเชื่อมกับโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตนะครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเอ้ยฟังเพลงอยู่ดีมีคนโทรเข้านะครับ มันจะตัดลำโพงออกนะครับ และมันก็จะดังที่หูฟังโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับผมมีการเชื่อมต่อกับหูฟังของ Sony นะครับ ชื่อว่า LinkBuds Fit นะครับ ตอนนี้เราจะมาลองทำกันนะครับ เลื่อนไปที่ Device Setting ครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ System นะครับ ก็คือกดด้านบน จากนั้นนะครับ กดปุ่มไปที่ Auto Switch นะครับ จะเห็นว่ามีคำว่า Link with LinkBuds Speaker นะครับ เรากดปุ๊บ มันก็จะมีการเชื่อมต่อให้แล้วครับ อ่ะ กด นี่แล้วมันจะบอกว่า เอ้ย จะลิงก์ไหมอะไรเงี้ยครับ เนี่ยคือลิงก์เรียบร้อยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ พอลิงก์เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือคุณสามารถที่จะเอาตัวของหูฟังนะครับ เชื่อมกับตัวของ อ่าลำโพงได้ทันทีนะครับ สมมุติว่ามีการทำงาน เช่น เอ่อ ต้องการจะสลับนะครับ ว่า เอ้ย จะพูดนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำได้แบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีบอกว่าสำหรับในการเปิดตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ประมาณแบบนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราลองเสียบกันที่ชาร์จนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จกันนะครับ วิธีการก็คือเราต้องหันโลโก้โซนี่ไปทางเดียวกันกับตัวแท่นนะครับ ตอนนี้แท่นมีโลโก้โซนี่นะครับ เราก็แค่วางครับ วางปุ๊บนะครับ นี่มันก็สามารถที่จะจ่ายไฟเข้าไปได้แล้วนะครับ วิธีการเช็คว่าไฟเข้าหรือไม่นะครับ จะเช็คจากทาง Application นะครับ ก็นี่ครับ นี่ นี่คือไฟเข้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ ในตัวของ Application ก่อนที่เราจะเข้าไป มันจะมีการทำงานควบคู่กันกับตัวหูฟังด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะสลับไปได้ ก็คือเอาง่ายว่าไอตัว Connect Device เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมือถือด้วยกันนะครับ จะเป็นโน้ตบุ๊กหรือจะเป็น Desktop พี ซี อะไรก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้ตัวทั้งคู่นั้นสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวตัวลำโพงนะครับ บอกว่ารวดเร็วมากมายทันใจนะฮะแน่นอนครับว่า LinkBuds Speaker นะครับ ก็เป็นตระกูล LinkBuds ตัวหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจ สามารถที่จะ Standby รอนะครับ มือถือหรือว่าหูฟังได้นะครับ เมื่อเราจำเป็นที่จะต้องรอนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นระบบ Auto Switch ระหว่างตัวของหูฟังกับตัวของลำโพงได้เวลาที่เราจำเป็นต้องใช้งานแบบเรียกว่า ฉุกเฉินอย่างเช่นการประชุมอะไรอย่างเงี้ยสมมติฟังเพลงอยู่ดีเอ้ยคุณจะต้องประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะใส่หูฟังปุ๊บแล้วก็คุยได้เลยนะฮะราคาของเจ้าตัวนี้ครับอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าราคาสูงไหมก็ไม่ได้สูงมากมายนักนะครับกับ speaker แล้วก็มีแท่นชาร์จอุปกรณ์ครบแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ เสียงก็ถือว่าดีใช้ได้เหมือนกันครับ กันน้ำได้ด้วยครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ LinkBuds Speaker ตัวนี้ แต่ว่า Sony ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวจะมีหูฟังมีตัวหนึ่งที่เราจะมารีวิวคู่กันนะครับ นั่นก็คือ Sony LinkBuds Fit นั่นเองครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook dot com slash bigglive ครับ